ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นลาวสามัคคีวันที่ 16 นะครับ ผมให้ไว้เป็นแนวทาง เลขวิ่งเลขรูดก็จะมี 7 8 นะครับ ตัวรองมี 2 ระวังเบิ้ลด้วยนะครับ จับคู่ อันนี้เป็น เด่นนะครับ อันนี้ตกกัน ชุดนี้นะครับ นี่ 73 74 75 83 84 85 นะครับ แล้วก็ตัวกัน มีตัวรองชุดรองชุดนี้ 2 3 2 4 2 5 แล้วก็ตัวกันก็มี 2 9 7 9 8 9 ครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เฮงๆครับ